ผมอยากชวนทุกคนนะครับมาพัฒนา Application นะครับบนโทรศัพท์มือถือของเรานะหรือว่าจะใช้บนแท็บเล็ตหรือว่าบนเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ เครื่องมือที่เราจะมาคุยในวันนี้นะครับเป็นแอปแบบ low code นะครับโดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Power Apps Power App เป็นซอฟต์แวร์หนึ่งนะครับใน Microsoft Power Platform นะทุกคนนะถ้าใครใช้ สามหกห้า อยู่แล้ว สามารถเริ่มต้นใช้งานได้ง่ายๆเลย ใน Power Platform นะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ในกลุ่มที่เป็นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Power บี ไอ เป็นเรื่องของ Business Analytics นะครับ Power Automate นะครับเป็นเรื่องของการทำ Automation นะครับ Business Process Automation นะครับหรือว่า Robotic Process Automation นะครับเป็นงานอัตโนมัติบนคลาวด์บนเครื่องโอ้โหเจ๋งมากๆนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะสร้าง Application แบบ low code หรือบางที no code เลยครับนะวันนี้ผมอยากจะ challenge ทุกคนนะครับว่าเราจะมาสร้าง Application ใน สิบห้า นาทีครับ เฮ้ยเราจะมี Application บนโทรศัพท์มือถือนะฮะทุกคนซึ่งเดี๋ยวหลังที่เรามา kick start เริ่มทำ Application กันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทุกคนจะสามารถได้ Application ยังไงเอาแบบเจ๋งเลยนะ เอาแบบยังไงดีถ่ายรูปได้ด้วยบันทึกข้อมูลได้ค้นหาข้อมูลได้เราสามารถทำการแชร์ให้คนอื่นก็ได้นะครับนะใช้งานกับตัวเองก็ happy อยากบันทึกอะไรซึ่งเช่นนะครับเราอาจจะเอา Power Apps นะครับไปสร้าง Application ในการบันทึกข้อมูลลูกค้าค้นหาข้อมูล เห็นรูปเห็นหน้ากดปุ่มโทรออก ได้เลยนะทุกคนนะหรือสร้างแอปสำหรับแชร์ให้เพื่อนๆเฮ้ยสั่งข้าวกลางวันกันโอเคแชร์แอปเพื่อนโหลดจองห้องประชุมบันทึกสินทรัพย์ในองค์กรไป ตรวจสอบโรงงานทำ inspection นะครับบันทึกข้อมูล ต่างๆหน้างานได้เลยนะครับเซ็นปากกาถ่ายลงถ่ายรูปนะครับดูดึงข้อมูลจาก จี พี เอส แบบ low code น่าสนใจหรือยังครับทุกคนนะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย nine Expert Training ครับโอเคที่ nine Expert เรามีคอร์สอบรมด้านคอมพิวเตอร์เพิ่มทักษะเพิ่ม skill ให้กับทุกท่านมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Power Platform Power บี ไอ Power Apps Power Automate นะครับเราสามารถสร้าง Workflow เขียนแอปแบบ Low Code เอาข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับทำ Machine Learning ด้วย Python นะครับหรือว่าใช้ Excel ในการใช้งานเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของทุกท่านด้วยระยะเวลาจำกัดแต่ว่า skill ทุกคนจะสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ ในเคสนี้ถ้าใครจะลองทำด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ ผมเตรียมไฟล์ให้กับทุกคนแล้วนะ ชื่อไฟล์ของผมชื่อว่า my course นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะสร้าง Application นะเป็นเรื่องของสินค้าทุกคนท้ายสุดทุกคนอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะ ในเคสนี้ผมเตรียมเป็นข้อมูลสินค้าไว้นะครับ หน้าตาของ Excel ผมเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะ อันนี้ผมให้ทุกคนดูแวดล้อมก่อนว่าในที่นี้ที่ nine Expert เราก็เป็นสถาบันฝึกอบรมนะ อันนี้ผมเตรียมเป็นคอร์ส อันนี้เป็นข้อมูล dummy นะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเพิ่ง export ข้อมูลออกมานะครับ ว่าเฮ้ยมีคอร์สอะไรบ้าง ท้ายสุดของทุกคนอาจจะเป็นสินค้า อาจจะเป็นชื่อพนักงาน อาจจะเป็น asset อาจจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆ ดังนั้นผมเก็บราคาชั่วโมง intro นะครับแล้วก็มีรูปภาพด้วยนะทุกคนนะ อันนี้ผมเตรียมรูปภาพเป็นลักษณะเป็น ยู อาร์ แอล อ่าแล้วก็เป็นข้อมูลตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลนี้ครับเอามาใช้งานกันนะฮะ ดังนั้นใน part ของตัวข้อมูลนะครับ ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มต้นกัน แต่ว่าทุกคนต้องมี Account ของ Microsoft สามหกห้า ก่อนนะครับ ใครมี Account ของ Microsoft สามหกห้า อยู่แล้วก็ sign in รอได้เลย ส่วนถ้าใครยังไม่มี ผมจะบอกว่าใน Power Apps นะ ทุกคนสามารถมาสมัครใช้งานเขาได้นะครับ โอเค โดยที่เข้าที่เว็บไซต์ชื่อว่า power app dot com แล้วกัน เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มกันนะอ่ะใครยังไม่มีไปสมัครสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เขาจะมีให้เรา start free แถวๆนี้เนาะ ห้ามใช้พวก free email นะครับ Gmail Hotmail อะไรเงี้ยไม่ได้ outlook dot com ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็อาจจะใช้ account บริษัท หรือใครมีโดเมนของตัวเองอยู่แล้วก็สามารถมาสมัครที่ตรงนี้ได้ เราสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี หรือถ้าใครใช้องค์กรอยู่แล้ว แล้วไม่เลยรู้ไม่เคยรู้มาก่อนว่า สามหกห้า ของเรามี Power App ด้วย โอ้โห ควรจะต้องเอามันมาใช้นะทุกคน นี่เป็นค่า license ที่ทุกคนต้องจ่ายนะ <laughs> บริษัทจ่ายอยู่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอ sign in นะครับ ผมเริ่มนับนั่งตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค ผม sign in ครับใน account ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมก็มี user เรียบร้อยนะ ในที่นี้ผมมี account ชื่อว่า trainer นะ ผมก็ใส่ user นะครับ แล้วก็ใส่ password เข้ามาเนาะ ซึ่งผมก็ sign in เข้ามาปุ๊บ หน้าแรกของ Power Apps นะครับ ตรงนี้ทุกคนอาจจะกดไม่ต้องจำก็ได้เนาะอ่ะซึ่งถ้าทุกคน sign in เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือหน้าแรกของแอปของ Power Apps นะครับ ซึ่งในตัว Power App ตรงนี้ฮะ ก็จะประกอบไปด้วยเมนูต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับลำดับแรกของงานของเราก็คือ Excel เรายังอยู่บนเครื่องเลยครับทุกคนนะ ใครที่ดาวน์โหลดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาที่โยนไฟล์กันสักหน่อยนะทุกคน ผมไปที่ส่วนของ OneDrive นะครับ ผมคลิกที่ OneDrive ครับโอเคเปิด OneDrive เป็นที่เก็บข้อมูลเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลของผมนะครับไปที่ My File เดี๋ยวผมจะโยน Data Source นี้ขึ้นมานะครับโอเคใครมีไฟล์อยู่แล้วอ่ะเอาไฟล์นี้โยนขึ้นคลาวด์เขาเรียกเป็นการอัปโหลดนะผมขอ drag and drop แล้วกันนะครับเพื่อทำการโยนเจ้านี่โยนขึ้นคลาวด์หรือทุกคนจะสามารถกดปุ่มอัปโหลดตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้ผมอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อไฟล์ชื่อว่า my course อยากให้ทุกคนทำการคลิกเพื่อเข้าไปดูเขานิดนึงครับโอเคในแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะแล้วก็อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วแต่ถ้าใครทำ Excel มานะครับสิ่งที่ทุกคนต้องไปทำคือต้องสร้าง Table ก่อนเนาะซึ่งอันนี้ผมสร้าง table ชื่อว่า courses เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าตรงไหนเป็นรูปให้ทุกคนไปทำการใส่นิดนึงนะครับเช่นในไฟล์นี้ผมยังไม่ได้ใส่นะให้ทุกคนมาใส่ถ้าเป็น Excel ให้ทุกคนใส่ตรง course image แล้วกันครับใส่ก้ามปูดูตรงแป้นพิมพ์บอใบไม้นะ image ปิดก้ามปูครับโอเคแล้วก็ผมมีรูปอยู่สองไอคอนสองรูปภาพนะครับผมใส่ image เข้ามาโอเคเท่านี้ทุกคนนะข้อมูลก็จะพร้อมแล้วนะชื่อหลักสูตรหมวดหมู่ราคานะครับชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นลงเป็นลิงก์โชว์ลงโชว์รูปได้จะกดโทรก็ต้องโทรออกนะโอเคอ่ะเดี๋ยวต้องรีบแล้วฮะเวลาจะหมดแล้วโอเคอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างครับอันนี้เต็มเป็นการเตรียมไฟล์กันผมปิดไปนะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับมี limitation นะครับระหว่างที่ทุกคนเปิดต้องนิดนึงนะเมื่อกี้ลืมแจ้งไปด้วยว่าตอนสร้างแอปอย่าเปิด Excel Excel ต้องปิดต้องปิดเท่านั้นนะครับคราวนี้เราจะมาเริ่มสร้างแอปนะครับโอเคในเคสนี้ครับผมจะมาสร้างด้วยการกดที่ตรง create นะครับฉันจะสร้างแอปแอปใน Power App มีหลายแบบมากทุกคนจะสร้างจากความว่างเปล่าจะสร้างจาก Data Source จะสร้างจาก DataVerse SharePoint Excel เอส คิว แอล หรือว่ารูปภาพหรือว่า Figma ก็ได้นะครับในเคสนี้ผมบอกว่าผมมี Excel นะทุกคนสามารถเลือก Excel ได้เลยผมเชื่อว่า Excel เป็นอะไรที่ทุกคนแบบคุ้นเคยอยู่แล้วนะแล้วก็แค่โยนมันขึ้นคลาวด์ครับแล้วเดี๋ยวให้มันไปคลิกกับ Power Apps แค่นั้นเลยผมจิ้ม Excel ครับนะผมทำการบอกครับว่า Excel ผมอยู่ที่ไหน Excel ผมอยู่ใน OneDrive ใครยังไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาทุกคนไปเลือกอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับผม New Connection นะครับแล้วผมก็ไปเลือกครับว่าไฟล์ของผมอยู่ที่ไหนไฟล์ผมถ้าใครใช้สามหกห้าไฟล์อยู่ใน OneDrive for Business นะครับโอเคผมเลือก OneDrive for Business ครับ Create ครับ เขาอาจจะให้เราทำการ connect นะก็ connect ไปอันนี้ user ผม trainer โอเคผม allow สิ่งที่ผมจะต้องเห็นคือไฟล์ my course มาไหมมาโชว์หน่อยแล้วนะอ่ะเจอเรียบร้อยแล้วครับ แล้วในในไฟล์ my course ผมมี table หนึ่งอัน จิ้มเข้าไปครับ table ผมชื่อว่า course นะซึ่งผมคลิกแล้วผมก็เริ่ม connect นะครับในการสร้างตรงนี้ครับ ทุกคนจะได้กดปุ่มปุ๊บนะช็อตนี้ ผมจะบอกว่า Power App จะไปดูข้อมูลของทุกคน แล้วก็ไปดูว่ามี field อะไรบ้างอะไรเป็นรูปอะไรไม่รูปอะไรเป็นข้อความอันไหนเป็น text อันไหนเป็นเลข แล้วก็สร้างแอปพลิเคชันให้เราเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ซึ่งในแอปตรงนี้ฮะทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูผมขอ full screen นิดนึงนะครับ โอเค ในแอปตรงนี้มีอะไรที่เราจะสามารถใช้งานได้บ้าง ตอนนี้ให้ทุกคนเห็นกันนะครับว่าเขาจะสร้าง screen ให้เราหลักๆสาม screen screen browse นะ ไว้ดูข้อมูลโอ้ยมีข้อมูลด้วยนะ เอ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวขอลองไล่ลงมาดูนิดนึงนะ หรือเอ่อมันจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นแกลเลอรี่นะครับ มีรูป นี่คือรูปคอร์สของเราครับทุกคนนะ แต่รูปนี้ยังเริ่มเทิมไปนิดนึง เดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับเขานะเขาจะมีหน้าของการโชว์ detail ครับ เขามีหน้าของการ edit screen ครับ และผมจะบอกว่าไอเนี้ยนะทุกคนเขาเขียนโค้ดให้เราแล้ว แต่นั้นแอปนี้เป็นการทำแบบ no code ในตัวเริ่มต้น แต่แน่นอนมันยังไม่ตรงความต้องการของเรา เดี๋ยวผมจะสอนการปรับแต่งเป็นไอเดียนะครับสำหรับการเริ่มต้นนะ แล้วก็ทุกคนต้องเอาไปลองใช้งานนะ ผมขอมาดูที่ browse screen ครับนะในหน้านี้ครับโอเคเขาจะสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นแกลเลอรี่ขึ้นมาเนาะในตัวแกลเลอรี่ตรงนี้ครับโอ้โหโชว์เป็นแบบไหนยังไง เราสามารถทำการเปลี่ยน layout อันนี้เขาเรียกเป็น social feed เนาะโอเค หรือลองลอง run ดูก่อนก็ได้ทุกคนนะครับในการ run ตรงนี้ผมคลิกที่ปุ่ม preview ตุ่มนะเดี๋ยวลองดูกันว่า อันนี้แบบเป็นไถอ่ะเปิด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 แล้วก็เห็นข้อมูลอันนี้ถามว่าดีไหมก็จริงก็ดีนะโอเคแต่ว่ารูปภาพมันมันใหญ่เกินนะเดี๋ยวผมขอปิดนะครับแล้วผมก็มาดูว่ารูปภาพตรงนี้เดี๋ยวผมขอปรับ image position นิดหนึ่งเช่นช่วยโชว์เป็นแบบ fit ดีกว่า ดูดีขึ้น ขอปรับให้เขาเล็กลงนิดนึงอ่ะดูดีขึ้นนะครับการ์ดตัวนี้ผมขอปรับเขาลงมา อันนี้คือรูปครับ อันนี้คือ field field หนึ่งนะใน Excel ผมชื่อว่า course image เนาะแล้วก็ด้านบนเฮ้ยมีชื่ออันนี้ใครวะทุกคนลองดูสิครับ อันนี้เขาเรียกว่า this item dot category คือหมวดหมู่ ผมอยากโชว์ชื่อ course ด้วยทุกคนอันนี้โชว์ชื่อหลักสูตร โชว์รหัสหลักสูตร เดี๋ยวขอเปลี่ยนครับ ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ ทุกคนจะเปลี่ยนที่ตรงนี้ก็ได้นะเอ่อ dot ทุกคนลอง this item แล้วลอง dot ดู ทุกคนจะเห็น list ทุกอย่าง ผมจะได้ course name ครับ แล้วผมก็จะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เช่นเอ่อข้อความ course name ตรงนี้เนาะผมอยากให้ใหญ่ขึ้นครับ ผมอาจจะมาทำการเซตขนาดที่ตรงนี้ก็ได้เนาะอ่าเช่นขอสัก สิบแปด โอเค ใหญ่ขึ้นนิดนึง พิมพ์เสร็จกดแท็บนะครับ ผมก็จะได้ชื่อ course มาเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ขอ Ctrl C Ctrl V ครับ Copy มานะครับ เช่นผมอยากจะเอามาใส่ที่ตรงนี้นะ ผมอาจจะ โชว์เป็นอย่างอื่น เช่นอยากโชว์ว่ากี่ชั่วโมงครับ เวลาการใช้สูตรเนี่ยผมอาจจะ dot แล้วก็ hr hr คือคอลัมน์ที่เป็นชื่อชั่วโมงเนาะใครอยากจะใช้อารมณ์เหมือน Excel เช่น เชื่อมกับคำว่ากี่ชั่วโมงยกตัวอย่างนะขอเป็นภาษาไทยเลยแล้วกัน ผมจะได้แบบนี้ เนาะอันนี้ทุกคนพอ get ไหมครับนะว่าเฮ้ยเราสามารถทำการขีดเขียนหรือว่าเราสามารถประกอบชิ้นส่วนต่างๆของตัวแอปพลิเคชันนี้ได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยเนาะโอเคดังนั้นนี่คือชั่วโมงครับอ่าหรือถ้าใครอยากจะทำการโชว์ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเช่นนะผมอยากจะโชว์อย่างอื่นอีกนะครับเช่นขอโชว์ราคานิดนึงนี้ฝากลองทำเนาะ copy paste อ่าแล้วก็อาจจะมาโชว์เช่น uh, this item dot price เนาะถ้าเราจะปรับแต่งก็ปรับอย่างนี้ครับ บอาทอบัตโอเคนะผมอาจจะโชว์เป็นข้อความภาษาไทยนะครับเข้ามาก็ได้ และถ้าใครอยากจะจัดคอมมงคอมมาอะไรพวกนี้ครับทุกคน โอ้ยเกินพันก็ต้องมีคอมมานิดนึงผมอาจจะใช้ฟังก์ชันยกตัวอย่างนะครับถ้าใครเคยใช้ Excel ฟังก์ชันอะไรเอ่ยใช้จัดคอมมาคั่น ก็คือฟังก์ชัน text เนาะอ่า text โอเคของ uh, this item dot price ผมอยากจะทำการจัดเขาเช่นผมอยากจะจัดเป็น sharp comma sharp sharp ศูนย์ มีคอมมาคั่นที่หลักพันให้ผมหน่อยนะปิดวงเล็บของ text ครับ นะดังนั้น uh, this item dot price นิดนึงทุกคนอาจจะต้องใส่ฟังก์ชันชื่อว่า value เข้าไปหุ้มเขานิดนึงครับเพื่อทำการแปลง ข้อความครับให้เป็นตัวเลขแล้วค่อยจัดรูปแบบ ทุกคนเห็นไหมครับว่าเขาจะทำการโชว์ให้เราเรียบร้อยแล้ว เนาะถ้าทุกคนลองรันดูอันนี้ก็โอเคโจชื่อคอส happy ดีครับนะ เดี๋ยวหน้าถัดไปครับ ผมอยากให้ทุกคนดูในหน้าของ details นะหน้านี้มันจะลิงก์กันไปหมดเลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะเอามันไปโชว์นะถ้าผมดูที่หน้า details มีอะไรต้องปรับบ้างในหน้า details ผมว่า category icon มันใหญ่เกินนะอันนี้เขาจะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า form นะทุกคน นะซึ่งในฟอร์มตรงนี้ทุกคนสามารถ custom เขาได้เช่นคลิกขวา unlock แล้วก็ผมขอปรับไอคอนเขาเช่นตรงนี้ผมไม่ใช้ผมลบทิ้งครับตรงนี้ผมอยากจะปรับให้ไอคอนนี้เล็กลงผมสามารถปรับได้ ย้ายตำแหน่งตำแหน่งอันนี้ตามสะดวกได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ปรับแล้วโอเค ไอคอนเราก็จะโชว์ขึ้นมานะ course ไอ ดี ผมขอย้ายเขานิดนึงเช่น course ไอ ดี มาอยู่ตรงนี้ละกัน รูปภาพอยู่นี้โอเค happy ดี นะหรือว่าในชิ้นส่วนตรงนี้ถ้าใครอยากจะทำการปรับแต่งนะครับโอเคเราสามารถกด edit ที่ตรงนี้ได้ เฮ้ยเอาอะไรมาโชว์ก่อนดีลากเลยทุกคนนะผมขอโชว์ course name อยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมด้านหลังเปลี่ยนเลยนะทุกคนอยากโชว์อะไรอยากโชว์ชั่วโมงครับโอเคอยู่ที่ใต้ตรงนี้ลากครับ แบบนี้เลยเนาะหรืออยากโชว์อะไรที่มันไม่ได้มีปรากฏทุกคนสามารถกดบวก add field เฮ้ยราคาขอโชว์ด้วย ผมกด add ครับ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกเข้ามาแล้วก็จับลากได้นะว่าทุกคนอยากโชว์ที่ตรงไหนเซตได้ นะส่วนถ้าใครจะ custom แน่นอนครับคลิกขวา unlock ก่อน เนาะแล้วใครอยากจะทำการจัดเช่น parent dot default อันนี้อันนี้แปลว่าอะไร parent dot default คือ ข้อมูลที่อยู่ในการ์ดก็คือเป็นตัวแทนของ ค่าของ record นั้นครับ ถ้าเทียบนะในหน้า detail เป็นเหมือนหนึ่ง record ในหน้าเมื่อกี้เป็นเหมือนหนึ่งตาราง นี่คือหนึ่ง record จะไปที่ข้อมูลไหนโอเคอันนี้เป็นช่วงเอ่อเป็นราคานะครับผมอาจจะใช้ฟังก์ชัน value whom เพื่อแปลงเขาไปเป็นเลขก่อน พอแปลงเป็นเลขเสร็จผมก็เอาสามารถเอามาทำการจัดรูปแบบโดยการใช้ฟังก์ชัน text ได้นะครับเช่นขอมีคอมมาขั้นที่หลักพัน sharp comma sharp sharp ศูนย์ แล้วก็อยากจะเชื่อมกับคำว่าอะไรก็เชื่อม and คำว่าบาท อ่าสมมติภาษาไทยก็ได้ครับบาทนะ ได้แบบนี้ นี่คือสร้างนะครับอยากจัดลำดับนู่นนี่นั่นอันนี้ทุกคนจัดได้เลยนะครับให้มันดูเรียบร้อย ดังนั้นเขาจะสร้างเป็นตัวตั้งต้นแต่มันจะล่นระยะเวลาเราไปได้เยอะเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยฉันอยากจะได้เป็นข้อความแบบไหน แบบนี้นะครับอ่าดังนั้นจริงผมก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ image ลบทิ้งครับโอเคนี้คลิกขวา unlock ลบทิ้งโอเคถ้ามันมีกากบาทไม่เป็นไรนะทุกคนขยับขยับกันนิดนึงอันนี้เขาก็จะมีแบบใส่สูตรอะไรพวกนี้ครับที่มันอาจจะมีการกระทบกับเรื่อง sizing ก็ขยับขยับเดี๋ยว error จะหายไปเอง นะครับเอาแบบเบื้องต้นแบบนี้แล้วกันเนาะอ่ะนี่คือข้อมูลที่ผมได้มา ดังนั้นนี่คือการจัดการเจ้าตัวแบบฟอร์มตรงนี้ครับนะดังนั้นผมจะบอกว่าแอปผมอ่ะมีหน้า edit ด้วยนะ ถ้าใครอยากจะแก้ทุกคนสามารถมาแก้ได้ นะครับอันนี้ก็ unlock นะคลิกขวา unlock อยากแก้ก็แก้ครับอยากใส่ของก็ใส่ครับนะอยากจะเพิ่มอะไรอันเนี้ยผมจะบอกว่ามันสร้างง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยวหน้านี้ผมยังไม่แก้แล้วกันเนาะอ่าผมจะบอกว่ามันใช้งานได้ถ้าอยากจะปรับผมอาจจะแนะนำว่าทุกคนสามารถคลิกที่ฟอร์มแล้วก็ edit field แล้วกันนะผมว่า เฮ้ยอะไรโชว์ก่อนอะไรโชว์หลังอะไรเงี้ยครับนะเอ่อ course ไอ ดี course name โอเค course type ยู อาร์ แอล ชั่วโมงเอาไปอยู่ข้างบนหน่อย ราคาไม่โชว์อีกแล้ว add field แล้วก็ใส่ราคา ใส่เบอร์โทรอะไรเงี้ยนะครับ เข้ามาเนาะอยากมีอะไรที่จะต้องใส่นะแอปผมผมจะบอกว่าผมเอาเท่านี้เลยฮะทุกคน ที่เหลือเป็นหน้าที่ของ Power App ที่เขาเขียนสูตรให้กับเรานะดังนั้นนี่คือ Custom นะดังนั้นในทางปฏิบัติทุกคนจะใช้งานเขาแบบไหนจะ Custom หรือไม่ Custom อันนี้ก็ต้องลองดูก่อน นี่คือแอปแบบที่เรา config นะครับ เดี๋ยวผมปรับสีนิดนึง ขอเปลี่ยนธีมเล็กน้อยครับนะเอาเป็นสีอ่าผมชอบสีอะไร อันนี้ก็เลือกเอานะ ขอสี น้ำเงินแล้วกัน โอเค สดใสหน่อยอ่าดังนั้นก็เซตมาทุกคนครับผมขอ save application โอเค save app ครับนะแอปนี้ผมตั้งชื่อว่าอ่าสมมติเป็นเรื่องของเอ่อ product application ของเราแล้วกันเนาะอ่าสินค้าข้อมูลสินค้าของเรา ผมตั้งชื่อว่า product app นะครับ ผม save ครับ แอปผมถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับ ดังนั้นถ้าทุกคนจะลองใช้ ผมจะบอกว่าฉากหลังตรงนี้นะครับเขามีการเขียนโค้ด ดังนั้นทุกคนไม่ต้องไม่ไม่ต้องแปลกใจเลยนะว่า อาจารย์เราไม่ต้องเขียนคำสั่งในการเพิ่มข้อมูลเหรอ ถ้าทุกคนมี Data Source ข้อดีคือมันลิงก์มันใส่สูตรให้เราแล้ว ทุกคนมาดูเลยนะกดปุ่มนี้จะไป refresh ข้อมูลใน Excel กดปุ่มนี้จะทำการซอสข้อมูลนะครับนะเขาเขียนให้เราแล้วนะถ้าใครจะลอง test นะครับ ตอนนี้แอปผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คความถูกต้องเรียบร้อยนิดหน่อย เช่น แอปนี้ถ้าผม search ว่า Excel อะนะครับเขาก็จะโชว์ course Excel โอเค ถ้าผม search Power บี ไอ ล่ะนะเขาก็จะโชว์แบบโอ้โห แทบจะเรียลไทม์ไหมเนี่ยนะไอคงไอคอน นี่คือรูปภาพที่มีอยู่จริงอยู่ใน Excel นั้นนะครับทุกคนดึงมาแล้วหลักสูตรกลุ่มนี้ เอ้ย ชื่อหลักสูตรนี้ชั่วโมงราคานู่นนี่นั่นนะครับนะซึ่งถ้าสมมติโอ้โห อันนี้ผมบอกว่าแทบจะพร้อมใช้เลยทุกคน ถ้าใครอยากจะ custom อะไร อันนี้ต้องไป custom เพิ่มนะครับนะแต่นี้ให้เห็นเป็นไอเดียครับ ในที่นี้นะครับถ้าแอปเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราสามารถเอามันมาโชว์ในโทรศัพท์มือถือได้แบบง่ายๆเลยโดยที่ทุกคนต้องไปโหลดใน Google Play Store หรือว่าใน App Store นะครับไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Power App โอเคเข้ามานะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับกดเปิดขึ้นมา Sign in ด้วย Account User เดียวกันเลยครับอันนี้ผมเป็น User Trainer นะโอเคก็ไป sign in ให้เรียบร้อยในโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ะเดี๋ยวผมตัดมาที่โทรศัพท์มือถือของผมโอเคอันนี้ผมมาที่แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือผมนะครับตามหน้าจอนี้เลยนะผมสามารถทำการเปิดแอปพลิเคชันนะครับ Power Apps อันนี้ผมโหลดทั้ง Power บี ไอ Power App Power Automate นู่นนี่นั่นโอเคเต็มหน้าจอเลยโอเคผมเปิด Power App ครับซึ่งผมทำการ sign in เรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นแอปที่ผมสอนในบางส่วนเนาะอ่าซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเปิดให้ดูเนาะอ่าอันนี้ผมมาที่ All Apps ครับ นะ sign in ให้เรียบร้อยก่อนเนาะอ่าว่า user ของเรา user อะไรนะแอปใหม่ผมยังไม่มาผมขอกระตุกหน้าจอเล็กน้อยครับแอปใหม่ผมมาแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไอคอนไอคอนนะชื่อว่า Product App ทุกคนเห็นอยู่นะครับใน Product App ตรงนี้ผมขอคลิกเข้าไปจิ้มเข้าไปครับโอเคแอปนั้นก็จะทำการเปิดขึ้นมาเนาะเรียบร้อยนะครับ ทุกคนจะเห็นของนี่คือทุกคนสามารถใช้งานเขาได้เลยนะนี่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถใช้งานเขาได้ เดี๋ยวมาลองดู สองสาม ประเด็นนะครับ โอเค ผมขอ search ว่า Power บี ไอ แล้วกันนะครับอ่าสมมติว่าผมทำการ search ว่า Power บี ไอ นะครับเขาก็จะ list ขึ้นมาให้เนาะผมสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดของเขาได้ครับ จิ้มเข้าไปดูเลยนะแล้วก็ไถดูเฮ้ยอันนี้โอเคเปล่าเนาะอันนี้โอเค ถ้าใครอยากจะแก้ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมอยากจะแก้ปุ่มแก้อยู่ข้างบน Microsoft เตรียมให้เราแล้ว ผมกดแก้ครับนะแล้วก็ผมบอกว่าเฮ้ยสมมติราคานะโอ้โหเพิ่งปรับเพิ่มมานิดนึงโอเคเป็นเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้ make นะครับ สมมติเขา make แปด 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 แปดเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเบอร์โทรเบอร์โทรอ่าแก้นิดนึงโอเคผมแก้ผมกดถูกครับ เดี๋ยวทุกคนจำตัวเลข แปด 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 ตรงนี้ไว้นะ ผมเซฟนะครับข้อมูลก็จะถูกบันทึกเข้าไปที่ไหน เข้าไปที่ Excel นะทุกคน เรียบร้อยแล้วครับ ข้อมูลบันทึกเก็บข้อมูลแล้วนะ เดี๋ยวเปิด Excel ให้ดูนะฮะว่าข้อมูลได้ถูกบันทึกข้อมูลแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิด Excel ใน OneDrive ผมให้ดูนะครับ จากนั้นใน OneDrive ครับ ถ้าทุกคนเปิดดูใน My Cost นะ ผมเปิดเข้ามาดูนะครับทุกคนจะต้องเห็นว่าราคาเมื่อกี้ตอนแรกมันไม่ใช่เท่านี้เนาะ แต่ตอนนี้มันถูกแก้เป็นแบบนี้แล้วทุกคน real time เนาะอ่าโอเค ดังนั้นถ้าเราทำการแก้ข้อมูลอ่าเบอร์โทรเมื่อกี้ผมแก้เป็นลงท้ายที่สี่เนาะเขาก็จะอัปเดตเป็นตัวนี้ให้ผมเรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มี limitation นะครับ ระหว่างที่ทุกคนเปิดต้องนิดนึงนะ ว่าตอนสร้างแอปอย่าเปิด Excel Excel ต้องปิด ต้องปิดเท่านั้นนะครับอ่าดังนั้นดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอเอ่อไปใช้แอปพลิเคชันอีกครั้งปิด Excel ก่อน เดี๋ยวผมมาดูที่แอปพลิเคชันผมเอ่อแล้วถ้าผมจะลบข้อมูลล่ะ ถ้าใครจะลบข้อมูลกดปุ่ม delete ข้างบนเลยครับ Excel หายเกลี้ยงเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะบอกว่าผมยังไม่ได้แก้อะไรนะ อันนี้คือลบหายไปแล้วครับ Record แปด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 ของผมจะต้องหายไปแล้วเนาะ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวจะลองมาทำการเพิ่มข้อมูลกันสักหน่อยนะครับนะแล้วก็อาจจะถ่ายลงถ่ายรูปเป็นไอเดียให้ทุกคนดูนะครับว่าเอ้ยมันสามารถเขียนแอปแบบบันทึกข้อมูลเก็บขึ้นคลาวด์แบบ auto เลยนะนะแล้วมันก็เจ๋งมากๆนะครับ ผมกดบวกครับ โอเค ผมเลือก category icon ยกตัวอย่างนะ สมมติผมมี course เอ ไอ ผมอาจจะใส่ เอ ไอ ผมมีรูปภาพไอคอนอ่ะเดี๋ยวขอ take photo เอาตุ๊กตุนตุ๊กตาแถวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผม take photo เอาตัวนี้ก่อน โอเค ตุ๊กตุนตัวนี้ไม่รู้เรียกว่าตัวอะไรนะ อันนี้อาจารย์ผู้ช่วยให้มานะครับหนึ่งสองสามตุ่ม โอเค แล้วก็ผมมาเลือกอันนี้คอร์สอะไรดีอ่าอ่าสมมติเป็นคอร์ส เอ ไอ Builder แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคอร์สใหม่ ใครสนใจมาเรียนได้นะฮะ โอเค นะ เอ ไอ Builder for Business นะครับ เป็นการใช้ เอ ไอ ทำนู่นนี่นั่น โอเค ผมก็ใส่เข้ามา for business โอเคอ่าสมมติเรียนสิบอ่าสองชั่วโมง โอเค ถ่ายรูป โอเคอ่าเป็นรูปนี้สักหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม ชุบโอเคได้รูปมาเรียบร้อยนะ คอร์สนี้เป็นคอร์สแบบ classroom นะครับ มาเรียนที่ nine Expert ได้นะ ผมก็ใส่เข้ามา โอเคอ่า ยู อาร์ แอล อันนี้ก็ใส่มาแล้วนะ อันนี้ผมขอใส่ราคานะครับ เก้าเก้าเก้า โอเคเอ่อเบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ เข้ามาได้ทุกคนเห็นมุมบนขวาไหมครับ เขาจะมีเครื่องหมายถูกตรงนี้อยู่ เราสามารถกด ปุ๊บเข้ามาที่ตรงนี้ได้ ข้อมูลที่เราถ่ายจะถูกโยนขึ้นคลาวด์แล้วก็บันทึกข้อมูลเข้ามาแล้ว แบบนี้เลยฮะทุกคนนะ นี่คือคอร์ส เอ ไอ ดู โอ้โห Category Icon มุ้งมิ้งมากนะ กดเข้าไปดูได้ครับนะ ข้อมูลนี้อยู่บนคลาวด์เราสามารถบันทึกข้อมูล สร้างแอปบันทึกข้อมูล ได้แล้วนะครับนะดังนั้นนี่คือข้อมูลที่ผมสามารถ search ได้เนาะ search ว่า เอ ไอ นะครับ โอเค ก็จะเจออยู่คอร์สเดียวนะตอนนี้ ดังนั้นผมจะสรุปอย่างนี้ครับว่าในการใช้งาน Power Apps นะครับ ในเคสนี้ผมทำการเอา Power App สร้างเขาโดยการที่ทุกคนมีแค่ Data Source ซึ่งอาจจะเป็น Excel ย้ำอย่าลืมใส่ก้ามปู Image ถ้ามันเป็นรูป ในเคสนี้รูปของผมอาจจะเป็นรูปภาพที่มาจากสิ่งที่เรียกว่า ยู อาร์ แอล ซึ่งแปลว่าทุกคนต้องเตรียมรูปภาพนั้นนะครับอยู่บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งถ้าทุกคนมีอยู่แล้วอันนี้happy ดีนะครับนะอย่าลืมสร้าง table เตรียมเอาไว้นะข้อมูลไหนลบข้อมูลหนึ่งผมลบมันก็หาย ข้อมูลไหนใส่เข้ามาใหม่ เขาก็จะต้องโชว์ อันนี้ผมดึง field มาไม่ครบเนาะนะนะถ้าเรากรอกครบทุก field มันก็จะทำการใส่ข้อมูลนั้นเข้ามาได้ อันนี้เป็นไงครับ สุดยอดมาก บันทึกข้อมูลได้นะครับ ค้นหาข้อมูล ถ้าเรา custom เป็นหรือถ้าเรารู้สูตรเยอะ จะ custom เขาได้แบบ ผมว่าผมว่ามันทำให้เราประหยัดเวลา ทุกคนถ้าใครจะสร้างแอปอย่างนี้นะ ถ้าเขียนแบบ high code ผมว่าน่าจะเป็นวันนะ น่าจะเป็นวันนะ อันนี้เขียนแบบ สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้ว ดังนั้นย้ำข้อ limitation หนึ่งก็คือ แอปนี้ ต้องปิด Excel สอง แอปนี้ถ้าทุกคนใช้งานก็อย่าลืม publish นะครับ พื้นที่บน cloud ก็ เราสามารถแบบสร้างนู่นนี่นั่น โอเค เพื่อแสดงผลเพื่อเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลของเราจะถูกเก็บไว้ใน OneDrive นะครับ ซึ่งถ้าเข้าไปดูเชิงลึก เขาจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ My Course Image นะครับ จะมีรูปภาพ โอ้เมื่อกี้ผมถ่ายรูปอะไรไปบ้างเนี่ย รูปที่ผมเพิ่งถ่ายเข้ามาก็จะต้องมาปรากฏ ใครถ่ายมาก็ปรากฏที่ตรงนี้แหละครับ โอเค ก็จะแสดงออกมาให้เราเห็นนะ รูปภาพนี้ได้ถูกบันทึกไว้บน OneDrive เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ถ้าใครจะสามารถเอาไปแชร์เชออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่คือ Power Apps เจ๋งไหมครับ นะดังนั้นเป็นการพัฒนาแอปแบบ low code no code อันนี้ผมโชว์ให้ดูเริ่มต้นด้วย no code แล้วก็มา apply เป็น low code อีกทีหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ทุกคนสามารถมี Application ไม่กี่นาที ทุกคนมีแอปบนโทรศัพท์มือถือ ไว้จดโน้ต คราวนี้แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของทุกคนแล้วครับนะแล้วผมจะบอกว่าถ้าใครรู้จักสูตรเยอะจะทำอะไรได้เยอะ อารมณ์เหมือนเขียน Excel ใช้สูตรท่ายากได้ทำอะไรได้ซับซ้อนขึ้นนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ลงใน detail นะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีคลิปถัดๆไปติดตามชมในช่องทางของ nine Expert Training ได้นะครับ โอเค ใครยังไม่กด follow ติดตามฝากกด subscribe นะครับ ตอนนี้ nine Expert เรามุ่งสู่ หนึ่งแสน subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีนะครับ